เทปนี้เราจะมาเรียนรู้การทำยาดมโควิดกันค่ะ หนึ่งในอาการของผู้ป่วยโควิดนะคะ คืออาการจมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรสนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสโควิด เข้าไปทำลายเซลล์ประสาทตรงที่เป็นจุดที่รับกลิ่นทำให้สูญเสียการได้กลิ่น แล้วก็สูญเสียการรับรส ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ จะดีขึ้นและหายไปเองภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ วันนี้ปุ๊กก็มีสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ วัตถุดิบง่ายๆเลยนำมาใช้ในการทำยาดมสมุนไพรแก้อาการจมูกไม่ได้กลิ่นจากการติดเชื้อ รวมถึงอาการที่แน่นจมูกหายใจไม่สะดวก สมุนไพรก็ง่ายๆใกล้ตัวเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ วัตถุดิบเราจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของน้ำมันหอมระเหย ส่วนที่สองเป็นส่วนของสมุนไพร อันดับแรกเลยเราจะมาชั่งส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหยก่อน ซึ่งประกอบไปด้วยพิมเสน เมนทอล การบูร สัดส่วนที่ใช้นะคะ เราจะใช้เมนทอล สามสิบ กรัมนะคะ การบูร ยี่สิบ กรัม แล้วก็พิมเสน สิบ กรัมนะคะ สาม สอง หนึ่ง จำง่ายๆนะคะ แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสอีก ยี่สิบ กรัมนะคะ ตัวนี้เมนทอลนะคะ สามสิบ กรัม เมนทอลจะให้ความรู้สึกที่เย็นนะคะ หอมสดชื่นนะคะ อันนี้การบูรใช้ ยี่สิบ กรัม ก็พิมเสนอีก สิบ กรัมนะคะ ผสมรวมกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ ใส่รวมกันไปในภาชนะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำใสๆ เสร็จแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้เขาละลายรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียม ส่วนของ ยาดมนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของวัตถุดิบทำยาดมสมุนไพรนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเลือกวัตถุดิบนะคะ ตัวแรกเลยคือการพลูนะคะ หนึ่งช้อนชา เทียนดำนะคะ เม็ดคนทีสอ โปร่งฟ้านะคะ ใบโปร่งฟ้าเนี่ยเป็นสมุนไพรที่แบบ พบมากที่นี่ แล้วก็หูเสือ ผิวมะกรูด ตะไคร้ ตะไคร้เนี่ยใช้ส่วนของหัวเขานะคะ แล้วก็ กระชายขาวนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราจะไป ห่อเป็นลูกประคบนะคะ เราได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็นลูกประคบกันนะคะ เตรียมผ้าไว้ค่ะ อันนี้เป็นลูกประคบขนาดเล็กนะคะ เราก็ตัดผ้าขนาดพอประมาณนะคะ ประมาณ สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็ตักสมุนไพรที่เราคลุกเคล้าไว้นะคะ ใส่เข้าไปตรงกลาง จากนั้นนะคะ เราก็รวบผ้าขึ้นมาสี่มุมนะคะ แล้วก็ จากนั้น พับเก็บเพื่อทำด้ามจับนะคะเราแบ่งผ้าเป็นสามส่วนแล้วกันพับมาหนึ่งในสามก่อน แล้วก็ดูสันนี้นะคะ ปิดลงมาให้ ปิดตรง ตรงปมเชือกนะคะ โอเคจากนั้นนะคะเก็บปลายผ้าโดยการม้วนเข้าหากัน คล้ายๆกับมัดข้าวต้มแน่นๆนะคะแล้วก็เก็บปลายอีกด้านหนึ่งก็จะได้เป็นด้ามจับ จากนั้นนะคะเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะนำไปชุบกับน้ำหมักยาดมที่เราเตรียมไว้หลังจากที่เราเตรียมนะคะลูกประคบยาดมสมุนไพรของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปชุบในน้ำมันหอมระเหยที่เราเตรียมไว้นะคะอ่า แช่ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเพื่อให้ตัวน้ำมันหอมระเหยเนี่ยดูดซึมเข้าไปในตัวยานะคะพอได้ห้านาทีแล้วนะคะเราก็นำสมุนไพรของเราใส่เข้าไปในบรรจุภัณฑ์ให้เป็นขวดแก้วนะที่แบบใหญ่นิดนึงนะคะกว้างนิดนึงแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะอันนี้เราจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันเพื่อให้ตัวน้ำหมักยาดมของเราเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อของสมุนไพรแล้วก็สกัดเอากลิ่นนะคะของสมุนไพรออกมาค่ะถึงจะนำมาใช้ได้แต่ว่าถ้าเราจะให้แบบมันน่ารักมันเก๋ขึ้นนะคะเราก็จะเอาตัวบรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วก็หาผ้าแบบน่ารักน่ารักนะคะมาปิดปากเขานะคะสามารถทำเป็นแบบของฝากหรือว่าแบบตกแต่งบ้านนะคะเอาไว้วางไว้ตรงไหนมันก็น่ารักน่าใช้นะคะก็จะนำมาปิดปากเขา ตัวผ้านี่นะคะสามารถแบบ เลือกผ้าที่มันโปร่งนิดนึงนะคะเพื่อให้ตัวกลิ่นเนี่ยสามารถระเหยออกมาได้นะคะเพื่อป้องกันฝุ่นละอองด้วยนะคะ มัดด้วยเชือกจะเป็นเชือกขาวหรือเชือกป่านก็ได้นะคะทิ้งไว้เจ็ดวันนะคะถึงจะนำมาใช้ได้นะคะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้สมุนไพรเป็นรูปแบบของยาดมน่ารักน่ารักนะคะสำหรับแก้อาการในเรื่องของจมูกไม่ได้กลิ่นนะคะหรือว่ามีอาการแน่นจมูกตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่แบบนำมาประยุกต์นะคะในแบบดีเทลที่น่ารักน่ารักถ้าเป็นโบราณเขาก็จะใช้การแบบจับเป็นด้ามลูกประคบมาแล้วก็เอามาสูดดมแบบนี้ได้เลยแล้วก็มีภาชนะเก็บเรียบร้อยใช้เสร็จแล้วก็สามารถเก็บไว้ในภาชนะปิดนะคะเพื่อรักษากลิ่นของเขาแล้วก็ป้องกันฝุ่นละอองด้วยก็เป็นไอเดียดีๆนะคะที่นำมาฝากท่านผู้ชมให้เอาไปประยุกต์ทำใช้ในครัวเรือนทำใช้ในบ้านหรือนำไปประยุกต์สร้างเป็นอาชีพได้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะในยุคสมัยนี้ด้วยปุ๊กก็ฝากติดตามนะคะช่องทางอภัยภูเบศร YouTube Channel นะคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากให้เราทำนำกิจกรรมอะไรหรือว่าสมุนไพรอะไรมานำเสนอมาทำเป็น D I Y นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ